แล้วพี่มาแล้วป๊าป๊าจะถ่ายให้
เตรียมบันทึกภาพอันงดงามบนแผ่นดินสยามครับ นั่นคือเลือดเนื้อชีวิตที่บรรพบุรุษของเรานั้น ได้ปกป้องรักษา อธิปไตยรักษาบ้านรักษาเมือง จนลูกหลานคือพวกเราได้อยู่เท่าทุกวันนี้ครับ ฝ่ายสาวพร้อมก็ดำเนินการเลยนะครับ
นับจากสมเด็จพระนเรศวร ได้ประกาศอิสรภาพตัดขาดไมตรีกับเมืองหงสาวดี ครานั้นการศึกสงครามจึงปะทุขึ้นมาอย่างไม่เว้นในแต่ละวัน และเหตุการณ์ซึ่งเกิดเป็นที่ประจักษ์ในพระปรีชาสามารถของพระองค์นั่นคือการกระทำศึกยุทธหัตถี ราวปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พระมหาอุปราชา ได้ยกทัพใหญ่เข้าสู่แผ่นดินไทยเพื่อมากระทำศึกกับกรุงศรีอยุธยา เมื่อสมเด็จพระนเรศวรเห็นว่า คงไม่มีทางเลือกอื่นใดที่จะเหมาะสมไปกว่าการต่อสู้ด้วยพระเกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นกษัตริย์ชาตินักรบ พระองค์ จึงเปล่งพระสุรเสียงอันก้องกังวานเพื่อให้พระมหาอุปราชาได้สดับว่า
เจ้าพี่ ท่านจะมัวรอช้าอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่เล่า ขอเชิญท่านได้ออกมากระทำคชยุทธให้สมพระเกียรติขัตติยราชเถิด ท่านอุตส่าห์เดินทัพมาด้วยวิริยะมานะ ก็เพียงเพื่อการนี้มิใช่ดอกหรือ หรือหากท่านคิดว่าการศึกครั้งนี้หวังเพียงแค่ผลแพ้ชนะ หาใช่พระเกียรติยศและพระปรีชาที่ทรงมี ก็ขอท่านจงสั่งให้ไพร่พลเหล่านี้ได้ปลิดชีพเกล้าหม่อมฉันเถิด
พระนเรศวร วาจาของเจ้านี้มันช่างโอหังเสียนี่ก็ไร นี่เจ้าคิดหรือว่า หน่อเนื้อกษัตริย์แห่งพระเจ้าสิบทิศเยี่ยงข้า จะเกรงกลัวบารมีกษัตริย์เชลยเยี่ยงเจ้า <laughs> ดี ในเมื่อเจ้าร่ำร้องโหยหาความตายเสียยิ่งนัก ข้าก็จะสมสนองให้เจ้าได้ตายสมใจก็แล้วกัน <laughs>
ด้วยเพลิงแค้น ที่ร้อนรุ่มสุมทวี พระมหาอุปราชา จึงได้ไสพลายพัทกรเข้าใส่ช้างทรงของพระนเรศวรอย่างเต็มกำลัง ฉกาจกล้าเกรียงไกร จารึกก้อง พระไทยสองเกียรติงามสถานฟ้า รอยปรีชา นเรศวร เจ้าแผ่นดิน การสู้รบ ได้ดำเนินมาถึงที่สุด ชะตาชีวิตของพระมหาอุปราชา ก็มาถึงกาล เมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรสบโอกาสตวัดพระแสงผลพ่ายลงสู่อังสะเบื้องขวาของพระมหาอุปราชาอย่างเต็มแรง จนถึงขาดสะพายแร่ง ปลิดดวงวิญญาณของพระมหาอุปราชา ให้หลุดกระเด็นออกจากร่างในทันที พระเดชานุภาพแห่งความเกรียงไกร ได้ถูกเล่าขานมาเป็นตำนานอันยิ่งใหญ่ ถึงเรื่องราวแห่งพระปรีชาสามารถ ที่ยังสถิตฟ้าจารึกแผ่นดิน มาจนถึงการปัจจุบัน พระมหาราชา ที่ยังตราตรึงอยู่คู่แผ่นดินสยามแห่งนี้ ตราบชั่วฟ้าดินสลาย พระองค์ จึงได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เก่งมาก เป็นโชว์ยุทธหัตถีนะคะ งานแข่งเรือที่อำเภอสตึก พายโจ้กับพลายขวัญเมือง